สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของวสันต์ Channel นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโย วัดหนองยาว หรือวัดอินทราสุการาม ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นพระเกจิดังของเมืองอีสานใต้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมความสวยงาม นะครับ พร้อมดูพิจารณาจุดจ่ายตังค์ จุดสำคัญนะครับในการพิจารณาดูเหรียญนะครับ อันดับแรก จะต้องสังเกตดูพื้นผิวเหรียญนะครับ จะต้องเรียบตึงเหรียญไม่บวมนะครับ อ่าเหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ มาพร้อมตะกรุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หันข้างนะครับ และที่สำคัญเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกมีเดือยนะครับ สังเกตอยู่ใต้คางนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ เหรียญหลอมไม่ละลายนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ บล็อกมีเดือยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเดือยใต้คาง เส้นแตกคมๆนะครับ เหรียญนี้ จมูกโด่งนะครับ จดจำพิมพ์จดจำ ใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ แต่ที่ผมเห็นมานะครับเหรียญนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ ไปชมด้านหลังกันเลยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมียันหลวงปู่ แล้วก็จะมีคำว่าวัดอินทราสุการามตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญ ฉลองอายุครบ เก้าสิบเอ็ด ปีหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับ ด้านหลังดู ตัวหนังสือตั้งคมชัดนะครับ ผิวลุ่งๆเลยเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถือว่าเจ้าของเก็บดีมากนะครับเหรียญนี้ ไปชมลายยันตะกรุดกันครับ ลายยันตะกรุดนะครับ สังเกตดูนะครับว่าลายยันตะกรุดนะครับจะเด้งเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือลายยันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตะกรุด นะครับ นี่ก็คือรอยต่อเดิมนะครับ รอยต่อเชือกเดิม มาตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ นะครับ อ่า สังเกตดูลายยันนะครับจดจำลายยัน มาพร้อมกับ เหรียญปีสี่สี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็คือเหรียญ หล่อไม้ละลายนะครับ สำหรับนะครับประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียม อติสโยนะครับก็มีมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาค้าขายนะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็ นำมาบูชาติดตัวนะครับห้อยรถ ปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย พยานอันตรายนะครับ ภูตผีปีศาจเหรียญนี้นะครับถือว่าแชมป์เลยนะครับไม่ผ่านการใช้งาน เจ้าของเก็บดีมากนะครับเหรียญนี้ นะครับนี่ก็คือตัวตัดนะครับขอบข้างตัดของเหรียญนะครับ เหรียญ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับตัวตัดก็ ตัดเกือบขาดนะครับก็ยังมีรอยฉีก นิดนึงนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ รอยตัดก็ยัง มองเห็นอยู่นิดนึงนะครับตัดไม่ขาดนะครับตัดขาดไม่หมด แต่นะครับ ให้จดจำพิมพ์จดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หันข้างนะครับ แล้วก็ดูลายยันตะกรุดนะครับลายยันตะกรุด เด้งติดคมชัดนะครับ ตะกรุดนะครับมีความยาวประมาณห้านิ้วนะครับ ความยาวประมาณห้านิ้ว สำหรับเชือกนะครับของหลวงปู่รุ่นนี้นะครับก็จะมีหลายสีนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ผู้เช่าและก็ผู้ขายนะครับ ตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ